ติดตามการเคลื่อนตัวของพายุวิภาทวีกำลังแรงขึ้นทางการของจีนได้ประกาศยกระดับการเตือนภัยเป็นระดับสูงฝนตกหนักถึงหนักมากซึ่งจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก
พายุวิภาถล่มจีนฮ่องกงนะคะ เคลื่อนตัวสู่เวียดนามนะไทยได้รับอิทธิพลฝนถล่ม 57 จังหวัดค่ะ วันที่ 21 กรกฎาคม 2568 นะคะ สถานการณ์พายุโซนร้อนวิภา ยังคงส่งผลกระทบอย่างรุนแรง ต่อหลายพื้นที่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ โดยเริ่มขึ้นที่ฝั่งเมืองไถซานมณฑลกวางตุ้งประเทศจีนนะคะ เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมา ด้วยความเร็วลมสูงสุดถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก่อนจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อน ขณะเคลื่อนตัวเข้าสู่แผ่นดินค่ะ ในฮ่องกงนะคะ ประกาศสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดหมายเลข 10 พร้อมฝนตกหนักและลมแรงเกิน 167 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่งผลให้เกิดต้นไม้ล้ม ถนนหลายสายถูกปิดกั้นนะคะ โรงเรียนหยุดการเรียนการสอนและต้องอพยพประชาชนกว่า 250 คนเข้าศูนย์พักพิงค่ะสนามบินในฮ่องกงนะคะเซินเจิ้น จูไห่ และมาเก๊ายกเลิกเที่ยวบินรวมแล้วกว่า 400 เที่ยวบินนะคะ มีผู้โดยสารที่ได้รับผลกระทบมากกว่า 80,000 คนค่ะ และล่าสุดนะคะ ในช่วงเช้าของวันที่ 21 กรกฎาคมนะ พายุวิภาเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งเวียดนามค่ะ เป็นเวียดนามตอนบนนะคะ คาดว่าจะกระทบต่อพื้นที่ชายฝั่งในช่วงคืนวันนี้ถึงพรุ่งนี้ค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ ประเทศไทยก็ได้รับอิทธิพลของพายุนี้เช่นกัน โดยกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ออกประกาศฉบับที่ 6 เตือนประชาชนใน 57 จังหวัดทั่วประเทศ ให้ระวังฝนตกหนักถึงหนักมากระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 กรกฎาคมนะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางตอนบน และภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ ซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และก็ดินถล่มค่ะ ทางนี้นะคะมีรายงานเหตุการณ์สลดจากจังหวัดภูเก็ต เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมา นักท่องเที่ยวชาวจีนถูกต้นไม้ล้มทับเสียชีวิตขณะเกิดลมกระโชกแรงนะคะ ถือเป็นหนึ่งในผลกระทบโดยตรงจากพายุลูกนี้ค่ะ คำเตือนและข้อแนะนำนะคะ หลีกเลี่ยงการเดินทางในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมและดินถล่ม เก็บของไว้ในที่ปลอดภัย ตรวจสอบความมั่นคงของต้นไม้ใหญ่และโครงสร้างรอบบ้านด้วยค่ะ ติดตามข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาและหน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิดนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและสาระดีๆนะคะ ฝากกดติดตามช่องกรลี่นิวข่าวสด เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ